สวัสดีครับทุกคนนะครับผมกับผมอีกแล้วครับกัปตันนะครับผม วันนี้เรามารีวิว ราชาภูตคิงหรือว่าคิงนั่นเองนะครับผมในโคราโบ 7 อัศวินหรือว่า 7 บาปนั่นเองนะครับผมก็คลิปก่อนเราได้รีวิวเมลิโอดัสไปแล้วนะครับคลิปนี้นะครับผมเราได้มารีวิว คิงนั่นเองนะครับผมมาดูที่ skill ที่ 1 ก่อนเลยนะครับผม Bubble Bee นะครับผมสร้างความเสียหาย 3,000% ของพลังโจมตีลงในพื้นที่ ลดการต้านทักษะของศัตรูในพื้นที่ 30% เป็นเวลา 5 วินาที ลดอัตราการหลบทักษะของศัตรู 30% เป็นเวลา 5 วินาทีเช่นกันครับมาดูที่ skill ที่ 2 ครับผม Sunflower ยกเลิกทักษะอมตะของศัตรูนะครับห้ามศัตรูใช้ทักษะก็คือใบนั่นเองครับใบเป็นเวลา 8 วินาทีนะครับแล้วก็อัญเชิญดอกไม้ยักษ์ก็คืออัญเชิญ summon นะครับผม summon ตัวนี้จะกันพายุนะครับผมทอร์นาโดนะครับเป็นเวลาอัญเชิญออกมาเนี่ยก็จะอัญเชิญออกมาเป็นเวลา 10 วินาทีนะครับผมคิงนะครับผม ส่วนร่าง hyper ก็จะมีฟื้นพลังนั่นแหละแต่ว่าส่วนมากเขาจะเล่นเป็นร่างนี้นะเพราะว่าเน้นในการป่วนนะครับของทีมนั่นเองเดี๋ยวเรามาดู status นิดนึงนะครับสำหรับร่าง Max นะครับ Ultra 240 นั่นเองนะครับพลังเวทโจมตีก็อยู่ที่1.2 ล้านนะครับผมพลังชีวิตอยู่ที่4.6 ล้านนะครับความเร็วในการโจมตีเนี่ยคือเร็วมากนะครับความเร็วในการเคลื่อนที่ก็คือช้าความเร็วในการโจมตีอยู่ที่185นะครับผมความเร็วในการเคลื่อนที่60เท่านั้นเลยนะครับระยะโจมตี310ก็ค่อนข้างอยู่กลุ่มกลางๆนะครับกลางๆไม่ไกลนักไม่ใกล้เกินไปโอเคสำหรับการอันใช้ skill นะครับอยู่ที่ 30% นะครับผมความแม่นยำทักษะอยู่ที่ 25% นะครับระยะเวลาที่สร้าง Ranger นะครับผม 4.5 นะครับผมถ้า 140 เนี่ยก็คือ 9 วินะครับค่าแร่ธาตุ Ranger เนี่ยก็คือ 1,400 นะโอเคเดี๋ยวเรามาลองเล่น stage หลักให้ท่านผู้ชมดูก่อนนะครับผมว่า summon นะครับแล้วก็การใบ้ของตัวคิงนะครับจะเป็นยังไงนะครับผม skill ที่1เนี่ยจะเป็น skill สร้าง damage นะ skill ที่2จะเป็น skill summon นะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมอ่านเลยครับผมปึ๊บ ปึ๊บเดี๋ยวเราดู skill นะครับผม นี่ครับอันนี้คือ skill ที่2คือ เสก summon ออกมานะครับผมก็คือจะติดใบนะศัตรูก็จะติดใบ เดี๋ยวเราดู skill ที่1นะครับ อันนี้ก็ summon อีกแล้วนะครับผม แต่ King ค่อนข้างจะเปราะบางนะ นี่ครับ skill ที่1ไปแล้วนะครับเมื่อกี้นี้ จะเป็นเหมือน ขว้างจักรขึ้นนะครับนี่ครับปึ๊บนี่ครับก็สร้าง damage นะครับผม เนี่ย skill summon ค่อนข้างป่วนเลยนะ ก็ยังป่วนอยู่นะครับแต่ว่าขึ้นในลีกสูงๆแล้วเนี่ยอาจจะไม่ได้ค่อยเห็นใช้นะครับผมเพราะว่าเขาจะเน้นไปในทาง combo นะแต่ก็ไม่ใช่ว่า King อ่อนลงหรือว่า อะไรนะครับคือเขาเลือกใช้ Ranger นะครับผม King ก็ยังโหดนะครับผมก็คือ summon เนี่ยก็ค่อนข้างเก่งอยู่นะครับผมแต่อาจจะโดน nerf ลงนะครับผมแต่ว่าก็ยังใช้ได้นะครับผมก็ยังเก่งอยู่เหมือนกัน นี่ครับ summon เนี่ยก็นี่ครับตีป้อมได้นะ summon ตีป้อมได้นะครับแต่ว่า damage จะไม่มากนะครับแต่ว่าพลังชีวิตเนี่ยค่อนข้างมากเลยนะครับผม แล้วก็การติดใบของ summon เนี่ยค่อนข้างดีนะครับผม skill ที่1เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะรุนแรงเลยนะครับผม skill ที่1ค่อนข้างจะรุนแรงเลยนะครับผม ก็ทำ damage ได้เยอะพอสมควรแล้วมันเป็นตัวป่วนอะครับสำหรับ King นะครับ ดังนั้นเขาอาจจะไม่ได้ออกแบบมาสำหรับ พลังโจมตีที่มากมายอะไรนะครับแต่ว่าการป่วนของตัวมันเนี่ย คือ ค่อนข้างเก่งเลยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราจะ ไปเล่น PVP ให้ดูแล้วกันนะครับผม เล่นได้หนึ่งตาเดี๋ยวเราไปดูสู้กับเพื่อนหน่อยแล้วกัน ขอเปิดดูนิดนึงนะ สำหรับ login ล่าสุดนะครับผม แป๊บหนึ่งนะครับผมขออนุญาต test หาตัวที่ น่าจะสู้สูสีหน่อยนะครับ จะได้รีวิว นะครับผม ปึ๊บปึ๊บ สักครู่นะครับผม เป็นคนนี้ก็แล้วกันนะครับผม คนนี้ก็ มีชินจังนะครับผม หรือว่าจะได้เป็นคนที่3ดี อ่ะเดี๋ยวเราลองเล่นกับ คนที่3แล้วกันนะครับ ก็จะใช้ทีมที่2ในการโจมตีนะขออนุญาต ลองทีมแล้วกันนะครับผม เรามาดูนะว่าคิงอยากจะเสก summon ดีหรือเปล่าแล้วก็ติด skill ใบดีหรือเปล่านะครับมาดูกัน สังเกตคิงนะครับผม นี่ครับ summon ออกมาแล้วนะครับผม นี่ครับ skill พลังโจมตีนะครับผมเมื่อกี้นี้เห็นแล้วนะ ฝ่ายตรงข้ามค่อนข้างโหดนะครับผม เขาโหดเหมือนกันนะครับผม ไม่อ่อนเลยนะ ฝ่ายตรงข้ามค่อนข้างโหดเลยนะครับผม อาจจะสู้ไม่ไหวนะ เดี๋ยวเราลองดูแล้วกันนะครับผม เดี๋ยวลองดูหน่อยแล้วกันนะฮะ เอายังไงครับ ยังไง โอ้โหที่ฝ่ายตรงข้ามเขาค่อนข้างโหดเลยนะ นี่ครับโอ้โห คิงไปไม่ถึงเลยนะครับผม คิงเดินไม่ถึงนะ โดนดันอย่างเดียวเลยนะตอนนี้ โอ้โห ยังไงครับผม โอ้โหสถานการณ์ได้หรือเปล่าโอ้โหน่าจะไม่ไหวนะครับผม ทีมเขาค่อนข้างโหดเลยนะครับผม โอเค ก็ประมาณนี้ก่อนนะครับประมาณนี้ก่อน ก็เดี๋ยวให้ดูอีกคนนึงแล้วกันนะครับผม เดี๋ยวผมขอหาแบบ ตั้งทีมไว้หน่อยแล้วกัน โอเค อันนี้เขาตั้งทีมไว้นะครับผมเดี๋ยวเราจะลอง สู้กับน้องคนนี้นะครับผม ณัฐพงศ์นะครับผม ขออนุญาต ทำการ เทสตัวละครแล้วกันนะครับผม สำหรับคิงนะครับผม เดี๋ยวเราจะลองอัญเชิญแค่2ตัวนะไม่รู้จะไหวหรือเปล่า ปึ๊บ ใช้สมาธิแล้วนะครับ โอ้โห ทำไมตัวเขาเยอะจัง ทำไมตอนแรกเห็น3ตัวนะครับ นี้ทำไมรู้สึก เยอะขึ้นเยอะขึ้นยังไงไม่รู้นะครับผม เดี๋ยวลองดูแล้วกันนะครับผม เดือดอยู่นะเดือดอยู่ครับผม เอามา โอ้โห เอาละไงเอาละไง เอาละไงฮะ เอาละไงฮะ ฝ่ายตรงข้ามค่อนข้างโหดเลยนะ โอ้โห นี่แหละครับคือ โอ้โห สู้ไม่ไหวนะครับผม โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะครับผม ก็ให้ดูประมาณนี้แล้วกันนะครับผม ซึ่ง ไม่ใช่ว่า ไม่โหดนะแต่ว่าคิงเนี่ยอาจจะโดน nerf ลงมานิดนึงนะสำหรับ summon แล้วก็ การเปราะบางนะครับของตัวละครนะครับเดี๋ยวเราเล่น นะเซตหลักให้ดูอีกสักรอบนึงแล้วกันนะครับผม ก็โดน nerf มานิดนึงนะครับแต่ว่าก็ยังไหวอยู่นะผมคิดว่ายังไหวอยู่นะครับใน ลีก ต้นๆนะครับผมก็ยังจะสู้ไหวอยู่ นะครับ ในลีกทองลีก ถึงลีกเพชรเนี่ยอาจจะ สู้ไหวอยู่นะครับแต่ ในทางขึ้นไปมากกว่านี้เนี่ยอาจจะมีการ เปลี่ยนเป็นการเล่น combo นะครับผม เดี๋ยวขอสะสมตัวละครนิดนึงนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าจะไหวหรือเปล่า นะครับ summon จะออกดีหรือเปล่าแล้วก็ติดใบดีหรือเปล่า นะครับอันนี้ผม แบบว่า จะลอง test ตัวละครนะครับผม อาจจะใช้ skill ช่วยหน่อยแล้วกันนะฮะ เพราะว่าตัวมันค่อนข้างเปราะบางนะไม่ใช่สายพลังนะครับผม และพลังชีวิตก็ไม่ได้มากอะไรนะครับ โอเคนะครับ แต่ถามว่า damage 3,000% หนักไหมก็หนักอยู่นะ นะครับอาจก็จะหนักอยู่นะครับผมไม่ใช่ว่าไม่หนักนะครับสำหรับ damage 3,000% นะ ประมาณนี้แล้วกันนะครับผม เดี๋ยวเรากด auto ดูนะครับว่า summon summon ก็ถึกอยู่นะเห็นไหมเนี่ยแล้วก็ติดใบดีอยู่นะครับผมสำหรับคิงนะ สำหรับใครอยากจะปั้นเนี่ยในความชอบของตัวเองนะครับผมก็ ไม่ได้ว่าอะไรนะครับก็มันก็ยังใช้งานได้ดีนะครับอยู่ในขั้น Ranger ระดับ ดีนะครับผม Ranger ระดับดีนะสำหรับ คิงนะครับผม แต่อาจจะเปราะบางลงแล้วนะครับแล้วก็ summon เนี่ยอาจจะ ไม่ได้เก่งเหมือนแต่ก่อนนะครับอาจจะไม่ได้เก่งเหมือนแต่ก่อนแต่ว่าก็ยังโหดนะครับผมสำหรับ summon แล้วก็ตัวละครของคิงเนี่ยก็ยังโหดอยู่นะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันนะ จะไหวหรือเปล่าครับ โอเคครับผม ก็ประมาณนี้ละกันนะครับผม ก็ประมาณนี้ละกันนะฮะ สำหรับใครที่ชื่นชอบนะครับ อย่าลืมกด like กด Subscribe นะครับผมให้ทางเราด้วยนะครับ คลิปต่อๆไปเนี่ยจะมีตัวอะไรมารีวิว หรือว่าจะมีตัวอะไรมาทำการ PVP หรือว่า ต่อสู้1ต่อ1นะครับของตัวละครเนี่ย รอติดตามได้เลยครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ